ซื้อรถวันนี้แต่งวันนี้แล้วก็รอรับกลับวันนี้เลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วรถพี่มังกรครับสีดำตกแต่งโทนม่วงเป็นทรงสปอร์ตโหลดหน้าสองนิ้วชุดโหลดธรรมดาล้อเป็นล้อเดิมทำสีนะครับทุกคนเป็นสีม่วง powder coat ครับทำทีเดียวเลยคันนี้เพราะว่ามีเพิ่ม bush ล้อแกนล้อไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จานเบรกเป็นตัว วี สอง พร้อมกับขาจับปั๊มเดิมโช้คหลัง Profender X Series สี่ร้อยมิลนะพร้อมกับออปชั่นตกแต่งจากเฮียกิมพระรามสามแบบจัดเต็มนะตัวเบาะก็ได้เป็นโครงแท้เก็บหมูเต็มใบได้หนึ่งใบไม่ต้องตัดบานพับตัวพิเศษด้านในบุผ้านะครับลูกไม้ก็สแตนเลส สามพันสี่ร้อย พร้อมกับโลโก้ธรรมดาเอากระจกเดิมไว้ใส่ชิลนะครับเป็นชิลทรงสปอร์ตสูงสิบหกนิ้วเลื่อนชิวลงจะประมาณนี้นะครับส่วนชุดด้านบนเป็นชุดปั๊มเดิมฝากระปุกเบรกนะครับคู่นี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทงานจากคามุยก้านเบรก two-tone ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปลอกแฮนด์นะตัวนี้มาใหม่นะครับ อาร์ ซี บี ดำม่วงราคาไม่แพงสามร้อยเก้าสิบนุ่มลายสวยปิดปลายแฮนด์งานจากคามูครับอันนี้หกร้อยห้าสิบ บาทชุดเต็มเลยเซตนี้ สี่พันเก้าร้อย ซ้ายขวานะพักเท้าคนซ้อนนะโทนสีม่วงครับตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้โหลดหน้าสองนิ้วโช้คหลังสี่ร้อยต้องมีขาตั้งโหลดกันสะกิดล้มกันล้มแปะสำหรับคันนี้นะครับเราก็มีของแถมนะให้ลูกค้าก็คือจะเป็นตัวฟิล์มเรือนไมล์ขาตั้งโหลดออกรถเงินผ่อนจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็เอาของแต่งเนี่ยผ่อนไฟแนนซ์ได้จบไปนะครับทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน บาทมีส่วนต่าง แปดพัน ลูกค้าจ่ายเพิ่มเข้ามานอกจากเงินดาวน์จะซื้อเงินสดนะครับก็โปรเด็ดจะซื้อเงินผ่อนก็สามารถเอาของตกแต่งเนี่ยไปผ่อนไฟแนนซ์ได้นะครับในงบ สามหมื่น บาทรถสีดำสีขาวเรามีรถพร้อมส่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครเอาสีเทาเดือนนี้อาจจะนานหน่อยโปรเดือนตุลาคมดอกเบี้ยพิเศษมาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รอติดตามครับมีโปรเด็ดๆมาทุกเดือนแน่นอนฮะ